เอาวันนี้ผมก็จะมารีวิวยศ2เพชรให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ขายนะครับขาย ถ้าใครสนใจรหัสไหนก็ไปดูในแฟนเพจผมได้นะครับ
คุยได้
พอยแบงก์กานีน่านะครับ
ไหนไหนเข้ายังไงไปแฟนเพจนี่
พิมพ์ดิ
เออเข้ามาได้ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง
พอยแบงก์กานีน่า
เนี่ย
พิมพ์ว่าพอยแบงก์กานีน่าควาย พิมพ์เลยเนี่ยแหละ โชว์ปืนนะครับโชว์ปืน
พลอยนี่เขียนไงจีเออ
พิมพ์ดิพับเก็บ นี่นะครับ นี่ เดินลงมาดูช้าๆ ปืนเติมเพียบครับ นี่ครับนี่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 ครับนี่ปืนเด่นของเราเลยนะครับ นี่ครับ ปืนสั้นระเบิดก็มีครับ พกคู่
พลอยแบง
มีดบินยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ ตัวละครนี่ครับ กูปากได้เจมพูดมากไอ้สัส นี่ครับไอเทมเพียบเลยนะครับ
นี่ไง เป็นแล้วไอ้นายเป็นอีกแล้ว
ตรงนี้นะ ฉายายังไม่ได้ทำนะครับซื้อแต่ปืน เติมอย่างเดียว ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเพจผมได้เลยนะครับ
ไหนดูปืนดิ ไอ้ยะ
www.facebook.com/pointbankganina นะครับ ครับ